が Alright 三にへ差し込む光、あの日誓った言葉。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมและเราจะดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับเพื่อนๆเราจะไม่นึกถึงใครทั้งนั้นเราจะนึกถึงแค่ตัวเองนะครับเพราะว่าเราอยากจะถามไพ่นะว่าเอ่อเขาคนนั้นเนี่ยก็คือใครบางคนเนี่ยที่จะเข้ามาคลั่งรักเนี่ยเป็นใคร เดี๋ยวก่อนนะ คือแสง แสงมันสะท้อนกับไพ่เนาะพี่เข้มบังให้หน่อย นะเออเห็นเห็นยังเห็นยัง แต่มันบังได้ไม่หมดอ่ะ <laughs> นี่พี่เข้มเอาหนังสือเล่มใหญ่ที่สุดมาบังนะ เอ้ยบังประมาณนี้ได้นะครับนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ นะ อ่าโอเคถูกใจ ใบไหนก็เลือกกองนั้นนะครับ แต่ละใบก็จะเป็นตัวแทนของไพ่แต่ละกองกองที่หนึ่งกองเรือนะครับกองที่สองกองม้า และกองที่สามนะครับบิชอปครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณนะเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่อะไรเนี่ย Ten of Wands นะสิบไม้สิบไม้เป็นลักษณะของคนที่ทำงานหนักนะครับโอ้บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำหลังคดหลังแข็งระวังเรื่องการปวดหลังตึงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมต่างๆถ้าคุณทำงานในออฟฟิศนะแล้วก็ระวังเรื่องแบบกายเนื้อของคุณด้วยเวลาที่คุณต้องทำงานนั่นนี่โน่นนะเป็นงานนอกออฟฟิศอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าการอยู่ในอิริยาบถนานๆเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะเออแต่ถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยคุณทำแล้วคุณมี balance ชีวิตเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเออก็ตามอายุขัยนะแต่ลักษณะของชาวกองนี้และคนที่คุณดึงดูดเข้ามา มีจุดร่วมคล้ายกันก็คือ การเป็นคนที่รักการทำงานชอบการทำงานนะครับ มีความรักให้กับการทำงานไปที่หนึ่งเลย ส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะมีอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะครับแปดไม้นะครับเจ็ดไม้อ่ะมีแปดมีเจ็ดนะ หกนะหกดาบนะ อ่าแล้วก็พระอาทิตย์นะครับ The Sun ชาวกองนี้คุณมีความสดใสร่าเริงนะครับมีพลังงานล้นเหลือคืองานของคุณเนี่ยหยิบจับอะไรมาทำเนี่ยก็เจริญเติบโตงอกเงยแต่คุณเนี่ยจะทุ่มเป็นเรื่องการงานมาก นะ เวลาได้ทำงานแล้วมันเบิกบานมันกระชุ่มกระชวยหัวใจมันมีความสุข <laughs> ซึ่งมันเป็น energy ที่ดีสำหรับคนที่ชอบการงานคือคือเวลาที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยไม่ไม่ได้กินแรงมากอะเราจะรู้สึกสนุกกับมัน enjoy กับมัน แล้วเราก็จะไม่ได้เครียดใช่ไหมเราก็จะชอบมันเนาะเออทำให้ชาวกองนี้เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างเป็นคนที่รู้จักการรับฟังด้วย นะเพราะว่ารับฟังคนอื่นแล้วก็จะได้ไอเดียมาทำงานหรือถ้าอย่างน้อยไม่ได้ไอเดียเออโอเคเราก็มีส่วนอื่นๆนอกเหนือจากงาน ก็เป็น เวลาพักผ่อนก็ได้นะครับมีเวลาพักผ่อนมีเวลารีแลกซ์นะครับแต่เป็นคนที่ไฟท์พี่เข้มเห็นความไม่ย่อท้อในตัวคุณ นะถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้ต้องได้เนาะเออต้องต้องพยายามให้ได้แต่ไม่ได้เป็นการบีบรัดตัวเองนะแต่เป็นการพยายามด้วยความสุขอะด้วยความสนุกอะเออไม่ได้เครียดมาก หยิบจับอะไรก็เติบโตงอกเงยเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอาจจะมีการเพิ่มขึ้นเติบโตของหน้าที่การงานเช่นการเอ่อเลื่อนขั้นนะอัปเกรดขั้นขึ้นไป เรามาดูกันนะครับเขาเขาเป็นใครนะที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาเป็นใครนะครับ โอเคสี่ดาบนะครับราชา ถ้วยเออราชาถ้วยเป็นคนใจดีนะ เจ็ดเหรียญนะโอ้แล้วก็แปดดาบ คนที่เขาคลั่งรักคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาอะจะเป็นคนที่มีกำแพงค่อนข้างสูง กำแพงค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่นิ่งคือมีความคลั่งรักมีความชอบ แต่เขาจะเน้นการแบบค่อยๆใช้เวลา ค่อยๆพูดค่อยๆคุยคือนานๆคุยครั้งอะคือไม่อยาก ไม่อยากเอาตัวเองไปแบบไปยัดเยียดไปอยู่ในชีวิตใครอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออมันดูหิวมันดูโหยไปนิดนึงแต่เขาจะใช้ความใจดีใช้ความเย็น เป็นคนอยู่ห่างๆคนอื่น นะเออใช้ความรีแลกซ์เวลาอยู่ใกล้ใครเขาก็จะทำให้คนรอบข้างรีแลกซ์สบายคือไม่ต้องเครียดมากไม่ต้องคิดมากจากการทำงานที่แบบบางทีมันก็หนักแล้ว ก็จะเป็น เวลาสบายๆนะครับเขาก็จะชอบอะไรประมาณนี้ อีกมุมหนึ่งที่เห็นเขานะครับที่เป็นด้านดีของเขาเลยคือเขาเป็นคนที่แบบสะสมเงินสะสมของสะสมความรู้นะเป็นคนที่แบบเอาหยิบจับงานการอะไรมาทำเนี่ยต่อยอดได้ดี แต่จะมีข้อเสียคือกำแพงสูงเขาก็เลยไม่ได้ออก action เป็นคนที่ออก action ค่อนข้างยากและเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเราคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณเนี่ย นะ Justice นะครับ อ่า High Priest Judge Judgment แล้วก็สองเหรียญยังเป็นคนที่ลังเลอยู่นะว่าเออจะเอายังไงดีแต่ลักษณะที่เขาเข้ามาเนี่ยก็เป็นความแบบกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนบางทีอาจจะเป็นคนคุยของคุณถ้าคนคุยของคุณลักษณะประมาณใกล้เคียงกันนี้หรือว่าอาจจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็เอ่ออยากเข้ามา ร่วมหัวจมท้ายกับคุณ เอออยากอยากเข้ามาได้คุณเป็นแฟนนะครับ ก็แอบแอบมองมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะเออแอบใช้ระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะแต่ไม่รู้คุณจะรู้ตัวหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นการแบบ คือ action ของเขามันไม่ได้แบบเหมือนคนโรแมนติกทั่วไปว่าจะต้องมีความหวานจะต้องมีการมาใส่เต็ม จะต้องมีการแบบมาเป็นห่วงเป็นใยเพราะเขาเป็นคนกำแพงสูง ดังนั้นไอ้เรื่องของ action เนี่ย เออการที่เราจะไปดูออกหรือการที่เราจะอินกับเขาอ่ะมันจึง คือเขาไม่ได้มีไม่ไม่ได้เหมือนเสือที่จะมีเขี้ยวเล็บไงเขาก็จะออก action เท่าที่เขาจะทำได้ นะครับแต่ต้องดูว่าคุณอินกับคนแบบนี้หรือเปล่า เออแต่อย่างน้อยก็จะมีการเข้ามาเนาะเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่แบบ เออเป็นคู่สัญญาธุรกิจก็ได้นะครับ เป็นคนที่แบบแอบหลงใหลแอบส่องอยู่ห่างๆมีสื่อโซเชียลออนไลน์ร่วมกันอย่างเงี้ยก็ได้ นะก็แบบเป็นความแอบปลื้มแล้วเขาคลั่งรักคุณนะ และเขาจะออก action อะไรต่อล่ะ ก็ดูนิ่งๆใช่ไหมมี Magician พี่เข้มมั่นใจ เออมีมีเข้ามาจีบ นะลักษณะการจีบของเขาเป็นยังไงบ้าง จะเป็นการเข้ามาพูดคุยเข้ามาเอ่อ ติดต่อนะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาติดต่อ เข้ามา คือการจีบของเขามันไม่ได้เป็นในเชิงแบบหวานโรแมนติก แต่มันจะเป็นการคุยในเรื่องงานเรื่องอะไรที่แบบมันดูมีสาระเป็นเรื่องของการปรึกษาปัญหาชีวิต ซึ่งบางทีเขาอาจจะพยายามให้คุณเนี่ยเล่าเรื่องราวของคุณอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นการคุยกันเพิ่มเติมในเรื่องของการงาน แต่มันยังไม่ได้ออกเป็นแบบความหวานอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ออกมาในรูปแบบแบบโอ๊ยฉันรักเธอเหลือเกินแม่แก้มแดงอะไรเงี้ย เออมันจะไม่ใช่เป็นภาพนั้นนึกออกปะเออแต่ว่ามันจะมีการมาจีบแน่นอนนะครับ แล้วก็จะพยายามแบบเดิน ป้วนเปี้ยนอ่ะเออคือคือเดินอยู่รอบๆอ่ะไม่ได้ไปไหนอ่ะ นะจะมีอาจจะมีแบบเข้ามากดไลค์เรื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น action ต่อไป ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกยังไม่มีคนประมาณนี้นะให้คุณพยายามหาเพื่อนหาอะไรเงี้ยหาสังคมนะครับแล้วคนประมาณนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่มันมีการ brainstorming มีการปรึกษากันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องงานอดิเรกหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ ลักษณะนะครับที่โดดเด่นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณดาวอาทิตย์ของคุณเด่นนะครับดาวอังคารของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นนะราศี ราศีกัน ราศีกันของเราสองคนเนี่ยเด่น นี่แล้วก็ภพที่สอง ภพกระดุมพระนะคนนี้ก็จะหนุนส่งในเรื่องเงินคืออาจจะคุยเรื่องเงินแต่ไม่ใช่มายืมเงินนะคุยเรื่องเงินหมายถึงว่า เออไอไองานนี้ได้เงินไหมอะไรเงี้ยคือเป็นสนใจเรื่องการต่อยอดเรื่องการหาเงินอย่างเงี้ยมากกว่านะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่สองกองม้าครับ กองม้าของเรานะกับเอ่อ topic ที่ว่า ใครกำลังเข้ามาคลั่งรักคุณนะครับ เรามาดูกันนะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ ดูไพ่ที่เพื่อนเลือกซีเป็นไพ่ Seven of Swords นะ แอบแอบหลบซ่อน ชาวกองนี้คุณคงจะเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเนาะ เป็นคนที่ลึกลับในสายตาคนรอบข้างนะ คนรอบข้างจะรู้สึกว่าตัวคุณเข้าถึงยาก นะ มีความแบบเข้าถึงยากนะครับ ในขณะเดียวกันตัวของเขาเองก็เหมือนกันนะ ก็มีความแบบแอบชอบคุณ ก็รู้สึกว่าตัวคุณมีความลึกลับ ความลึกลับน่าค้นหาของคุณเนี่ย มันจะทำให้ ดึงดูดเขาเข้ามานะครับ อะไรคือความน่าค้นหาอะไรในความหมายของคำว่าน่าค้นหาลึกลับซับซ้อน มันไม่ใช่แปลว่าเราแบบ แอบซ่อนอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้จักใครเลย มันไม่ใช่ ทุกคนต้องรู้จักเราก่อน ต้องรู้จักเรา นะ แล้วก็พอรู้จักเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็น คนที่คาดเดาไม่ได้ เช่น เวลากิน เวลานอน เวลาเที่ยวอย่างเงี้ย หรือเวลาที่ใครสักคนนัดเราอย่างเงี้ย เราอาจจะบอกว่า อุ๊ย ยังไม่ ยังให้คำตอบไม่ได้ แต่ว่าให้เขารอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยให้คำตอบ เออ คือไม่ใช่แบบตกลงนัดทันทีอย่างเงี้ย เออ มันจะเดาง่าย คุณก็จะเป็นคนที่เดายากมากขึ้น แล้วก็นอกจากนั้น เรื่องดีๆที่คุณเคยทำ คุณไม่จำเป็นต้องทำเรื่องดีๆให้คนอื่น คุณทำให้ตัวเอง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองอย่างเงี้ย พอคุณทำได้สักสองสามเรื่องปุ๊บ คนอื่นก็จะมองคุณก็จะคิดแหละ โอ้โห เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองยังเด็ดขนาดนี้ เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ มันต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่แน่นอน นะ แล้วมีอะไรอีกที่เป็นคุณนะครับ ราชินีดาบเนี่ยคาดเดาไม่ได้เนี่ย เอ่อ แปดถ้วยนะครับ หกดาบ แล้วก็เมจิกเชียน คุณเป็นคนฉลาดขยัน ที่สำคัญคืองานอะไรที่คุณหยิบจับมาทำอ่ะ มักจะเป็นงานที่แบบมันหาคนอื่นมาแทนไม่ได้นะ นะฮะ คนอื่นมาแทนไม่ได้ เวลาที่คุณ ไปอยู่ในสังคมไหนเนี่ย คนอื่นจะมองคุณว่า เอ้ย คุณเป็นตัวหลักนี่ เป็นเสาหลักนี่ขาดไม่ได้ แต่เสียใจด้วยนะ คุณจะเป็นเสาหลักให้ใครสักคนหนึ่งได้ไม่นาน เพราะว่า คุณไม่ชอบเป็นทีมแบก คุณไม่ชอบเป็นตัวแบก นึกออกปะ เออ คุณก็ คุณก็ เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวคนอื่นเหมือนกันว่า เอ้ย ถ้าไม่มีฉันจริงๆเธอก็อยู่ได้ แต่คนอื่นก็คือชอบมาพึ่งเรา เนี่ยคือ energy ของคุณใช่ไหม คุณเป็นคนที่เด็ดขาดนะ ฉะฉานพูดตรง เวลาทำงานเนี่ยตรงมาก งานของคุณมักจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยๆนะ หรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็มีเกณฑ์ได้เดินทาง ได้อัปเกรดตัวเองมากๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ งานเกี่ยวกับการพูดดี เกี่ยวกับการแพทย์ดีนะครับ แล้วก็งานเฉพาะทาง จะเป็นงานที่เหมาะกับคุณ การพูดการแพทย์งานเฉพาะทาง และเขาเป็นใครที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณเนี่ย The Star ราชินีถ้วยนะครับ ราชาไม้ แล้วก็ Devil ลักษณะของชาวกองนี้นะคุณดึงดูดคนที่ แบบ มีความเจ้าเล่ห์เนาะเออมีความเจ้าเล่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายที่ฉลาดแล้วก็รู้จักอ่อนโยนรู้จักพูดแล้วเวลาที่เขาพูดเนี่ยผู้หญิงติด ฉลาดมีมุมอ่อนโยนผู้หญิงติดใครอยู่ใกล้ๆแล้วก็รู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายสัตว์เวลาอยู่ใกล้ๆเขาว่าชอบนอนหงายมันมีความหมายนะบอกเอ๊ะสัตว์อยู่ใกล้ๆเขาแล้วชอบนอนหงายมาทำนายอะไรเนี่ยตลกบ้าเปล่านะ คือมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเวลาที่สัตว์อยู่ใกล้ใครแล้วนอนหงายมันหมายถึงความไว้ใจ นะ เออดังนั้นถ้าเห็นหมอดู <laughs> อย่างพี่เข้มเนี่ยทายว่าสัตว์อยู่ใกล้แล้วนอนหงายแปลว่าอะไรนะ แปลว่ามันหมายถึงความไว้ใจพวกแมวเงี้ยพวกหมาเงี้ยนอนหงายแปลว่าไว้ใจนะเพราะว่าตรงพุงเนี่ยมันบอบบางนะเนี่ยมันเป็น สัญชาตญาณสัตว์นะรู้ไหม ดังนั้นใครอยู่ใกล้เขาก็จะนอนหงาย นะถ้าเขาเป็นผู้ชายไปอยู่ใกล้ผู้หญิงผู้หญิงก็นอนหงาย <laughs> ต้องระวังให้ดีนะคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่นอกจากจะมีความประณีตอ่อนโยน เขายังจะมีความฉลาด ฉลาดได้ทัดเทียมผู้ชายฉลาดได้แซงหน้าผู้ชายและเป็นคนที่ทันเล่ห์ทันเหลี่ยมผู้ชาย นะเออผู้ชายที่ เลือกกองนี้ก็ คุณก็เจอคนที่แบบเคี้ยวนิดนึงเนาะเออเคี้ยวไม่ได้หมายถึงเออ ไม่ได้หมายถึงแบบ งกนะหมายถึงว่าอะไรอ่ะมีมีเขี้ยวเล็บนะเออมีเขี้ยวเล็บนิดนึงนะก็จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขามีเขี้ยวเล็บและเขามีวิธีพูดที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเผย นะเผยจุดอ่อนแล้วก็แบบไว้วางใจเขาอ่ะเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเราเนี่ย ดูซิมาส่องเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันกับเรามีสิบดาบด้วยเด็กถือเหรียญนะ เด็กถือถ้วย แล้วก็หนึ่งดาบลักษณะ energy ของคนคนนี้มันมีอยู่สอง energy นะตอนนี้ใครหลายคนที่เลือกกองนี้คุณกำลังปรับพลังงานดังนั้นจึงมีพลังงานใหม่เข้ามาในชีวิตคุณแต่พลังงานใหม่ในที่นี้ เอ่อคุณต้องดูให้ดีว่าคุณโอเคกับเขาหรือเปล่าโอเคกับพฤติกรรมเขาหรือเปล่าถ้าคุณไม่โอเคคุณเลือกคนอื่นได้เลยนะเพราะคนคนนี้ดูท่าทางแล้วเขาคลั่งรักคุณแต่เขามีเขามีเขี้ยวเล็บจึงจึงออก action คล้ายๆแบบเสือนิดนึงบางคนเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าแต่ดูแล้วแบบ เขาค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเกมความรัก เกมความรักเกมจิตวิทยาอะไรพวกนี้เออทำให้อยากแล้วจากไปอะไรพวกนี้จะมีในนิสัยของเขานะอันนี้ต้องต้องระวังเลยแล้วเขาจะออก action อะไรต่อน่ารักไหมหรือน่าถีบนะ อัศวินถ้วยคนนี้จะจีบนะแล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยจะมีการโถม นะเออโถมแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาโถมได้นะแต่เขาต้องเป็นคนคุมเกมอย่างเงี้ยนะก็จะมีลักษณะประมาณนี้ นะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจกันอ่ะมันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ เนาะ มันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ แล้วมันจะมีความไม่เข้าใจกันนะเกิดขึ้นได้ แต่เขาจะมีการจีบแล้วคุณก็จะงงว่าทำไมช่วงแรกๆเป็นแบบนี้ทำไมปัจจุบันนี้ไม่เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ย ก็ช่วงแรกๆเขาเคยออก action นี้นะ แสดงว่าเขาก็ต้องแบบเออรักเราชอบเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือจริงๆความรักความชอบความคลั่งรักอะมันมี แต่ลักษณะของคนคนนี้เขาจะติดอะไรแบบเป็นทางโลกหน่อยๆนะเป็นทางโลกหน่อยๆเออดังนั้นมันจึงต้องมีมีความใหม่ตลอดเวลาในตัวคุณเออมีความอัปเกรดอัปเดตชีวิตตลอดเวลาในตัวคุณนะแล้วก็คุณจะแบบไปมี energy แบบคนที่เป็น anxious เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะคนนี้เขาก็ค่อนข้างรักอิสระ ตัวคุณก็ต้องให้อิสระกับตัวเองด้วยเหมือนกัน ตัวเขาเองก็ต้องการอิสระ ทีนี้เรามาดูกันสินะครับว่าคนอื่นน่ะนอกจากนี้มีไหมพี่เข้มมั่นใจว่าถ้าไม่ใช่คนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะมีความกำแพงสูง อาจจะไม่หวานเท่านี้ แต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าเนื้อหน่อยเนาะแต่ทำงานเก่งนะ ค่อนข้างบ้างาน workaholic แต่เขาจะกำแพงสูง ก็คลั่งรักคุณได้เช่นเดียวกันอ่ะคุณลองดูว่าคุณชอบพลังงานเนี้ยเสือๆหน่อยแต่หวาน กับคนที่แบบดูไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่ะหุ่นอาจจะไม่ดีอาจจะท้วมๆเจ้าเนื้อนิดนึง แต่ว่าชอบการงานหรือไม่ชอบทั้งสองพลังงานเลยก็ได้ แต่ตอนนี้ไพ่ยังบอกว่าสองพลังงานประมาณเนี้ยคลั่งรักคุณอยู่นะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธของคุณเด่นนะครับ ดาวราศีมังกรของเขาเด่น ราศีกุมของเขาเด่น ระหว่างเราราศีเมษก็เด่นนะดาวเนปจูน ดาวเนปจูนภพที่สิบภพกัมมะเกี่ยวกับเรื่องการงานเนปจูนเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะครับ ก็จะค่อนข้างจะโดดเด่นในดวงชะตาราศีของคุณกับเขา เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเราคือกองบิชอปและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครอ่ะใครที่กำลังเข้ามาคลั่งรักคุณ เรามาดูกันนะครับ ว่าคนที่คลั่งรักคุณเนี่ยน่ารักไหมหรือว่าน่าถีบนะ เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะรักจะไปต่อหรือเราจะออกมานะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่อัศวินถือดาบนะ ความเป็นคนเข้มแข็งความเป็นคนแข็งแกร่งความเป็นคนรวดเร็ว มีจิตใจที่ทำงานเร็วนะครับ แต่อาจจะใจร้อนนิดนึงนะ บางคนที่เลือกกองนี้นะครับ นี่คือ energy ร่วมกันระหว่างเขากับเรา มีความใจร้อน มีความใจเร็ว พูดตรง บางทีขวานผ่าซาก งานต้องเสร็จนะขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ พลังงานของคุณด้านดีๆของคุณมีอะไรที่ดึงดูดใครสักคนเข้ามา อัศวินเหรียญแปดถ้วยแปดถ้วยอีกแล้วเหรอ มาบ่อยจังวันนี้เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบก็มาเจ็ดถ้วยนะครับ มีเลขเจ็ดสองใบนะ energy ของตัวคุณ คุณจะมีความยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังแซ่อยู่นะครับ เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่หนักแน่นไม่เลื่อนลอย มักจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะหรือว่าเดินทางเนี่ยจะนำโชคเรื่องการงานมาให้คุณดังนั้นใครที่แบบรู้สึกว่าอับจนหนทางอ่ะคุณลองลองเดินทางเดินทางเล็กๆน้อยๆก็ได้นะไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ นะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็จะพัวพันกับคุณ นะครับเพราะว่าคุณจะได้ไปเห็นจะได้ไปเห็นไอเดีย มาทำงานมาต่อยอดการงานเพิ่มเติมหรือว่างานของคุณมันไม่ได้ใช้ไอเดียเหล่านั้น ไอสิ่งเหล่านั้นมันจะยังเป็นแรงขับเคลื่อนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณให้คุณเนี่ยได้มีพลังใจในการไฟท์กับชีวิตนะต่อไปนะชีวิตของคุณก็จะมีความสดใสร่าเริงมีความ เอ่อเขาเรียกว่าความความกระตุ้นจินตนาการอ่ะเออรอคุณอยู่นะชาวกองเนี้ยมักจะ มีจินตนาการสูงนะครับสามารถ manifest ได้ดีสามารถทำงานศิลปะงานเขียนงานนิยายอะไรพวกเนี้ยนะ เออเพราะว่าคุณจะสามารถแบบ daydream เก่ง การ daydream หรือว่าฝันกลางวันเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันเป็นคำที่ดูเชิงลบเนาะแต่จริงๆมันมีด้านบวก อ่าด้านบวกของมันก็คือมันจะทำให้เราอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรมีมีไอเดียอะไรอยากผุดขึ้นมาในจังหวะนั้น นะ ถ้าเราจับไอเดียนั้นมาประยุกต์มาใช้เป็นของจริงได้ นะอัศวินเหรียญก็เป็นลักษณะของคนที่แบบยืนอยู่บนหลักความเป็นจริงดังนั้นไอเดียอะไรก็ตามที่คุณ daydream ที่คุณฝันกลางวันอ่ะมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันสามารถเอามาใช้ได้จริงเอามาเขียนนิยายเอามาอะไรเงี้ยได้หมดเลย นะครับหรือเอามาเป็นไอเดียสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ของคุณมี อย่ากดมันละกันมันอาจจะเป็นดูมันอาจจะดูเป็นความสามารถของเด็กๆแต่ว่า มัน มันมันขับเคลื่อนชีวิตมนุษย์ได้นะ และตัวคุณเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนนะคนอื่นเนี่ยตามคุณไม่ทัน ลึกลับน่าค้นหานะคนอื่นต้องตามคุณตลอดเพราะคุณรวดเร็ว ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณขอส่องพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยนะครับหนึ่งเหรียญแปดเหรียญ เด็กถือไม้สองไม้อ่ะมีเหรียญเหรียญไม้ คนนี้ เขาเป็นคนเก่งงานนะเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะครับมีเอ่อมีความเป็นนักสำรวจในตัวเขานะชอบ explore นะชอบสำรวจ ชอบสำรวจสิ่งรอบข้างชอบสำรวจตัวเองชอบสำรวจ ใดๆก็ตาม นะที่เขาอยากรู้อยากเห็น นะคนคนนี้จะรักการสำรวจ เขามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนเก่ง มีพรสวรรค์นะครับสามารถทำงานเดิมๆซ้ำๆได้เป็นระยะเวลานาน อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดยที่แบบไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยไม่มีเบื่อนะ เพราะเขาจะเป็นคนที่แบบมองอนาคตตลอดเวลาและเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเดินทางไปในทางไหน เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและเขามองในความเป็นไปได้และเขาก็จะเดินไปหาความเป็นไปได้นั้นๆทำงานเดิมๆซ้ำๆจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อสำหรับเขาเลยกลับเป็นเรื่องที่เขาชอบ และเขาชอบค้นคว้าอะไรใหม่ๆ เป็นนักตั้งสมมติฐานเพื่อเตรียมจะทดลองทดสอบ นะคนนี้ก็มีไอเดียที่ดีเหมือนกันเนาะดูแล้ว อันนี้เป็นลักษณะของเขานะแล้วเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเราล่ะที่จะมาคลั่งรักเนี่ยเจอกันยังไงที่ไหนนะ สิบถ้วยนะครับ เด็กถือเหรียญนะ เก้าดาบ โอ้ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึง เวลาที่เราได้เจอกับเขา เวลาที่เราได้อยู่กับเขา หรือจะพูดจะคุยใดๆกับเขาก็ตาม นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เอ่อ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบพออะไรกันเท่าไหร่ นะ เพราะมันเหมือนกับ เรารู้สึกว่าเหมือนโดน โดนครอบครัว หรือว่าโดนเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยเรากับเป็นครอบครัวเราเนี่ยเหมือนแนะนำให้รู้จัก ที่แรกก็ไม่ได้ชอบนะ เหมือนจะไม่ได้ชอบไม่ได้อะไร มันก็เฉยๆไป แต่ว่าต้องใช้เวลาร่วมกัน เพราะว่า มันถึงจะเห็นด้านดีๆ แต่พอเวลาที่แบบ ใครสักคนหนึ่งมาแนะนำเราให้รู้จักกันนึกออกปะ บางทีใจเราอาจจะมีกำแพง เราอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตรงสเปคเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเข้ามาแบบ แบบเหมือนเหมือนไม่ได้เป็น คือจิตของเรามันไม่ได้แบบตีความว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะมีกำแพงอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเพื่อน อาจจะมีครอบครัว ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัว คนรู้จัก หรือว่า คณะญาติอย่างเงี้ย อาจจะมีการแนะนำให้รู้จักได้ หรืออาจจะรู้จักกันผ่านพวกเขา เช่นเป็นเพื่อนของญาติ เป็นเพื่อนของน้อง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ตอนแรกๆนะ เออ แล้วก็ดู ดูไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ตอนแรกๆ แต่ต้องใช้เวลาร่วมกันกับคนเนี้ย แล้วเขาจะเริ่มคลั่งรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ action เขาล่ะ action เขาอะออก action อะไรแบบไหนมา อืม มีหกถ้วยนะ ตอนแรกๆเหมือนไม่ได้อินกันใช่ไหม แต่พอเวลาเอ่อคุยกันไปเนี่ย แบบ เออใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็พอห่างไปสักพัก สักพักหนึ่งมันก็ รู้สึกดีๆเนาะ รู้สึก spark เนาะ แปดไม้นะ สองเหรียญ แล้วก็ หนึ่งดาบ จะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยกันนะ แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ย ทั้งสองคนจะแบบ พี่เข้มชอบพรรณนาเนาะ เออ เหมือนเต้นรำจังหวะวอล นะ เออ เหมือนเต้นรำอะไรสักจังหวะหนึ่งที่แบบอีกคนนึงถอย อีกคนนึงเดิน คราวนี้อีกคนนึงเดิน อีกคนนึงถอย นึกออกไหม เออ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ มีการโต้ตอบกันใน ใน ในช่วงแรกๆของการมีความรัก แต่มันมีการโต้ตอบกัน คือเรามีเป็นฝ่ายพูดบ้าง เอ่อ เป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาบ้าง เขาเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย พอเริ่มจะหายหายไป อ่ะ ทักไปสักหน่อยนึง มีการคุยกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะแบบพัฒนาขึ้นอย่างไม่ทันรู้ตัว นะครับ จุดเด่นของคนสองคนคือเป็นคนที่แบบรวดเร็วตัดสินใจเร็วทำเร็วเนาะ แล้วก็ในที่สุดคนทั้งสองคนก็จะตัดสินใจนะที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ตัวไพ่ไม่ได้บอกระหว่างเราเลยนะ ดูซิลูกเต๋าจะบอกอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วดาวอังคารจะโดดเด่น โอ้ดาวอังคารเขาก็จะเด่นเรื่องแบบพวกพละกำลังการสู้การไฟอะไรแบบนี้เนาะ นี่ราศีอะไร ราศีมังกร ราศีมังกรเด่นนะครับ เป็นปึกแผ่นความเหนียวแน่น นะ ความมั่นคง ภพที่สิบสองเนี่ยภพเกี่ยวกับ spiritual นะความเป็น spiritual การจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะเออความหมายดีเนาะ แล้วก็ตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวเท่าไหร่นักนะ โอเคครบถ้วนนะเพื่อนๆชาวกองที่สามเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะไพ่ใต้กองของเราหรือพลังงานโดยรวมนะครับวันนี้เราได้ Emperor นะครับโอเป็นไพ่จักรพรรดินะพี่แค่มั่นใจว่ามีคนเนี่ยต้องการจะส่องต้องการจะรักคุณแน่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความใหญ่โต ดูแลหน้าที่การงานดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ให้เข้าให้สอดคล้องกับพลังงานของคุณเองก็เหมือนกันพลังงานของคุณเองก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่ง นะ เป็นปึกแผ่นมั่นคง อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณกับเขาที่มีร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับเป็นคำทำนายรวมๆที่สามารถแอดเข้าไปได้ในทุกกองเลยนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะเออเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading นะ คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดเนี่ยหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นให้เพื่อนๆรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมากนะเออช่วงนี้ถ้าใครมีอะไรยังไงมาอัปเดตกันนะเพราะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไม่คอมเมนต์กันเลยไม่กดไลค์กันเลยเนี่ย คลิปของเรามันจะเป็นที่รู้จักเป็นที่พบเห็นน้อยลง นะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถ subscribe ไลค์แชร์ได้แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยเลือกกองไหนบอกพี่เข้มบ้างหรือบางคนถูกใจนะเลือกมากกว่าหนึ่งกองก็ได้ แต่เพื่อนๆจะลองสังเกตดูไหมล่ะว่าพี่เข้มแบบเวลาเปิดไพ่อะถ้ามันได้แบบดวงไม่ดีอะไรเงี้ยพี่เข้มจะพยายามเปิดหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติม นั่น เป็นเพราะว่า เราอะสามารถจะ มองชีวิต แล้วก็มองโอกาส หาโอกาสเพื่อตัวเองได้เสมอๆนะอย่ามาคิดว่าเอ๊ะชีวิตฉันทำไมมีแต่คนไม่ดีเข้ามาเนาะถ้าชีวิตเรามีแต่คนไม่ดีเข้ามาบางทีจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันอาจจะมีพิมพ์เขียวอะไรที่มัน ที่ที่ ที่จิตใต้สำนึกของเรามันยึดมั่นว่าเป็นแผนที่ในการดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเราอยากอยากได้ชีวิตดีๆเราแก้ตรงนั้นนิดเดียวเราจะไม่แก้อินพุตเราจะไม่แก้คนอื่นเพราะว่าการแก้คนอื่นเนี่ยบางทีเหนื่อยตลอดชีวิตแล้วมันแบบ เออมันเป็นไปไม่ได้พอเราแก้พิมพ์เขียวปุ๊บเราดึงดูดคนดีๆเข้ามาได้เลยแต่เพียงแต่ว่าคนดีๆที่ว่านั้นน่ะเราอาจจะล็อกเป้าว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นต้องเป็นนาย เอ เท่านั้นต้องเป็นนาง บี เท่านั้นอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ นะเพราะว่าชีวิตของเขาเขาก็มีเอ่อฟรีวิลของเขามีความคิดของเขานึกออกปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากได้รักดีๆ เออรักดีๆคนหน้าตาประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเออสีผิวประมาณเนี้ย นะแต่เป็นคนดีๆอ่ะจะเป็นคนนี้หรือไม่ใช่คนนี้ก็ได้อย่างเงี้ยแล้วใจเราเปิดกว้าง ยังไงคุณก็ได้คนที่เท่าเทียมหรือดีกว่า แน่นอนนะครับ แต่ต้อง Open Choice ให้ตัวเองด้วย นะแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของคุณนะอ่ะดังนั้นอย่าลืม support เข้ามานะครับ กด Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง โดยเฉพาะห้องเวิร์กช็อป ถ้าใครอยากรู้ว่าเราทำงานกับพิมพ์เขียวของเรายังไงนะครับ กดเข้าไปในห้องเวิร์กช็อปของเราได้เลยนะ ฟังคลิปเนี่ยประมาณ เดือนหนึ่งนะ เพราะว่าห้องเวิร์กช็อปของเราก็เวลากดเข้ามามันก็จะเดือนหนึ่งใช่ไหม เวลาต่อสมาชิกก็จะต่อได้เดือนหนึ่งเนี่ย ฟังทุกวันทุกวันเนี่ยจริงๆฟังสามเดือน ทำแบบฝึกหัด ที่อยู่ในห้องเวิร์กช็อปเนี่ยสามเดือน ชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ เปลี่ยนชีวิตพี่เข้มมาแล้ว และพี่เข้มมั่นใจว่ามันก็เปลี่ยนชีวิตคนรอบข้างพี่เข้ม ได้หลายคนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เมื่อเมื่อจิตคุณพร้อมนะครับ อย่างน้อยเข้ามารับฟังก่อนก็ได้นะครับ โอเคครบถ้วนเจอกันคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ